Pride. That second goal has such a polarising effect on prospective moods. I mean, one team are under more. He's got the shot away! And more and more and more!
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ kaling วันนี้กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวกองกลางตัวแรกดราก้อนบอล5ดาวของบาร์เซโลนามาดีกว่า นั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องชายกาบี้ ทำไมถึงเรียกน้องชายแม่งอายุน้อยกว่าผมอีกแต่อนาคตไกลครับตัวนี้ สำหรับกาบี้นะ กาบี้ร่างนี้นะครับสามารถแลกได้นะครับในดราก้อนบอล5ดาวของสัปเดือนนี้นะครับผมสามารถเข้าไปแลกกันได้นะใช้ดราก้อนบอล5ดาวแลกได้นะกดเข้าไปตามผมเลยนะสำหรับใครที่อยากได้กาบี้ร่างนี้มาใช้งานนะครับผม เป็นกาบี้ร่างที่มาในแคมเปญ Back in the Game นะครับผมนี่ใช้ดราก้อนบอล5ดาวแลกกันมาใช้งานกันได้นะส่วนตัวผมแลกมาเพื่อเอามารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่านะถ้าใครดูคลิปตัดเกรดสำหรับผมว่าตัวนี้ค่าพลังโอเคใช้ได้เลยครับสำหรับ เจ้าชายกาบี้ทำไมถึงเรียกเจ้าชายถ้าใครติดตามข่าวเขาจะรู้นะครับสำหรับเจ้าชายกาบี้นะครับ มาเข้ามาไม่ต้องพูดมากทำเพลงเยอะกาบี้ร่างนี้ไปดูแนวทางการอัพกันก่อนดีกว่าว่าผมใช้แนวทางการอัพแบบไหนนะอาจจะไม่ได้โอเวอร์สูงสุดที่98นะแต่ผมอัพเป็น97แต่ทำไมถึงอัพ97ไปดูค่าพลังไส้ในนะครับ399 39995นะครับผมจะอัพประมาณนี้นะไม่เน้นค่าพลังเกมรับเลยนะสำหรับกาบี้ร่างนี้ มาดูค่าพลังด้านในครับกาบี้ร่างนี้จะสูงที่173เซนติเมตรอายุ19เองนะถนัดเท้าขวานะครับน้ำหนัก70เล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรที่ผมชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็ เล่นให้กับทีมชาติสเปนนะครับ ร่างนี้จะมาในสไตล์ hole player นะครับเล่นตำแหน่งปีกซ้ายได้ตำแหน่งกลางรุกได้ตำแหน่ง CMF ได้ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งกลางรุกนะครับตัวนี้แจ่มแมวแจวเรือนนะครับ เอาว่าก่อน boost 92ครับ boost แล้ว97ครับมีค่าพลังเกมรุก81ครับ ball control 93 dribbling 95การไปกับบอล96ครับส่งสั้น90ส่งยาว85จบสกอร์9จบสกอร์70นะครับลูกโค้ง76นะครับมีค่าพลังความดุดัน83นะการช่วยเกมรับ85เลยนะถือว่าได้มาเยอะอยู่นะสำหรับกาบี้นะมี speed ที่79ครับ speed ต้น91นะครับ kicking power 73นะตัวนี้ยิงไกลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมี balance 96 stamina 90 ใช้ 2 เท้าได้ high skill ที่ได้มามี double touch ครับ mark side turn ครับ side and turn sole control skill ตอกส้นนะครับ skill one touch pass two passing outside curler skill เรียกฟาวแล้วก็ fighting spirit นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมนะจะเป็น สำหรับผมนะควรใส่เป็นพวก Long range curler long range shooting นะพวกนี้ใส่เข้าไปแจ่มแน่นอนสำหรับกาบี้ตัวนี้นะครับตำแหน่งที่ผมเอามาเล่นคือตำแหน่ง RMF ฝั่งซ้ายนะครับเพื่อจะได้ หักเข้าขวาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งได้นะสำหรับกาบี้ร่างนี้ เป็นร่างหนึ่งที่ผมแบบส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะกาบี้พูดตรงๆถึงเป็นแฟนบาร์เซโลนาก็ตามนะแต่อันนี้อยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆว่าตัวนี้จะเก่งจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนเอามารีวิวให้ทุกคนดูสำหรับใครที่ยังตัดสินใจในการแลกไม่ได้ก็สามารถ เอามาแลกได้นะแต่สำหรับใครที่หาดราก้อนบอล5ดาวไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้จบเดี๋ยวบอก กันแต่ตอนนี้เลยแล้วกัน คลิกตามที่ผมบอกนะครับเล่นครบ15แมตช์เราจะได้ดราก้อนบอล5ดาวมา1อันแล้วก็ไปแลกเอาซะอยากแลกตัวไหนก็แลกเอานะส่วนตัวผมก็ทำคลิปแนะนำแล้วใครอยากดูคลิปแนะนำนักเตะที่อยากแลกก็กดเข้าไปในช่องแล้วก็ไปกดแลกตามซะหรือใครอยากแลก แหวกแนวเอามารีวิวก็ได้ใครที่คิดว่าตัวในแพ็คนั้นมีตัวไหนแจ่มๆก็ เอามาคอมเมนต์เอามาพูดคุยกันได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆแลกตัวไหนมาเล่นแล้ว รู้สึกเข้ามือบ้างอยากให้รีวิวตัวไหนในแพ็คนั้นก็คอมเมนต์มานะจะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวนะถ้ามีเวลานะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ฝึกงานอยู่นะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนแต่ก่อนนะครับก็ไปชมฟอร์มกันดีกว่าครับว่ากาบี้ร่างนี้ผมจะเล่นโหดจะเล่นเฟี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวกาบี้ครับเริ่มเขี่ยมาแทงมาให้กาบี้ครับกาบี้แทงมาให้ เพื่อนแล้วก็เพื่อนแทงมาถึงโดกูโดกูปาดมาถึงกาบี้กาบี้ซัดสกอร์เลยครับโอ้โห จุดเริ่มต้นนี้ก็ถือว่าจากกาบี้ไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็มาจุดนั้นผมก็ยังเป็นกาบี้อยู่ดีครับ double touch เข้ามาครับนี่เบนไว้มาครับ แล้วก็ตัดเข้ามาด้านในครับกาบี้หลอก1 step แล้วก็ปั่นโค้งๆฉลับเข้าไปดีครับสำหรับช็อตนี้ ความคล่องตัวนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับเจ้าหนูกาบี้นะผมว่าใครที่แลกมาก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่ฟูลสโมสรบาร์ซ่าแบบผมนี่คือยิ้มหวานอะ ด้วยความที่กาบี้นะเป็นตัวที่ ถามว่าแพ็คมาบ่อยไหมแบบ Player the วง Player the Week ไม่ได้มาบ่อยนะ แต่พอมาแบบนี้ก็ถือว่าทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับสำหรับแฟนบาร์เซโลนาหรือใครแฟนทีมชาติสเปนนะโอ้โห เป็นตัวหนึ่งที่สอดมาทำจังหวะจบสกอร์ได้ดีมากๆครับเนี่ยช็อตนี้ก็มีเติมมากับเพื่อนนะแล้วก็เพื่อนจ่ายมาให้กาบี้ซัดสกอร์ครับเนี่ยเติมขึ้นมาอีกแล้วครับกาบี้แล้วก็หนีมาครับแล้วก็เอียงแล้วก็ปั่นโอ้โหอาจจะไม่ได้คมเวอร์นะครับนี่ก็ปั่นกลับมากาบี้รับบอลแล้วก็ซัดสกอร์ได้อยู่ดีครับ ความคมของกาบี้อาจจะไม่ได้คมมากหรือว่าคมเวอร์จนที่แบบว่าหลุดเดียวๆไปแล้วก็ยิงเข้าเลยเนี่ยนี่ช็อตนี้ครับอาดากูแลนะครับดึงหลอกมาจ่ายกลับมากาบี้ double touch แล้วก็ซัดสกอร์โอ้โหอย่างสวยครับช็อตนี้นี่คือเราพยายามปั้นกาบี้นะ ก็อาจจะเป็นบางช็อตนะที่รู้สึกว่ากาบี้อาจจะไม่ได้เติมขึ้นมานะแต่ว่าเราต้องพยายามปั้นเขานะเพื่อที่จะให้เขาได้ซัดสกอร์หรือใส่สกอร์แบบสวยๆนะครับช็อตนี้ก็ ชิงกันครับราฟินยาพยายามปั้นกาบี้สุดขีด มีช็อตโล่งๆแล้วก็ปั่นมาเสาสองเรียบร้อยเลยครับสำหรับเจ้าหนูกาบี้ครับลูกนี้หน้ากรอบปั่นชนเสาไปหนึ่งรอบแล้วเพื่อนจ่ายกลับมากาบี้รับบอลแล้วก็จิ้มไปง่ายๆครับช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมนี่ เจ้าชายกาบี้นะ ยาด้ากูแลดึงหลอกอย่างสวยครับผู้รักษาประตูรับไม่ได้ครับดึงหลอกกลับมากาบี้ double touch หนีมาอย่างสวยแล้วก็ซาซาก้อใส่ซาก้อโอ้โห เวอร์เกินเวอร์เกิน สำหรับกาบี้ครับ นี่ไปอีกแล้วครับกาบี้ กาบี้จี้จี้จี้กาบี้ว่าไงกาบี้ซาร์ดหลอดม่วงติดครับลุยดีอาร์ตไหลกลับมาคายฮาแวตมาที่กาบี้พิงหน่อยแล้วก็ปั่นโอ้โห อาจจะผิดหวังหน่อยนะการปั่นหน้ากรอบนะนี่ครับความเร็วครับพาขึ้นบอลขึ้นมาครับหนีจ่ายมาตรงเตโอครับเฮอร์นันเดสไหลกลับมาที่กาบี้กาบี้ double touch หนีเปเป้มาดึงหลอดสอดม่วงฉลับติดแล้วจับบอลเข้าทางลูกนี้ก็ซัดเรียบร้อยครับโอ้โห บอลคุกคิกคุกคิกนะ แต่ก็เข้าทางกาบี้อยู่ดีครับ โดนกาบี้เก็บไปบอกเลยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบครับมาอีกแล้วครับกาบี้ซัดซาก็โอ้โห เรียบร้อยครับ go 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 เลยครับโอ้โหช็อตนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับกับเจ้าหนุ่มกาบี้ตัวนี้โอ้โห โอ้โห โคตรตึง เนี่ยครับมีช็อตสวยๆให้เห็นนะผมว่าแลกมาก็ถือว่าคุ้มนะจากความรู้สึกที่เล่นมารู้สึกว่ามัน ก็เอาเรื่องนะสำหรับเจ้าหนูกาบี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่ากาบี้ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่และจะเกรดตึงขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าชายกาบี้หรือเจ้าหนูกาบี้ตัวนี้น้องชายนะครับน้องชายน้องรักตัวใหม่ของผมนะสำหรับผมนี่ชอบมากนะสไตล์การเล่น passion ในการเล่นของเขานะคือแฟนบาร์ซ่านะหลายคนอาจจะชอบนะเพราะรู้สึกว่ามันมี passion เล่นไม่กลัวเจ็บไม่กลัวอะไรเหนื่อยโอ้โหเล่นเต็มที่นะครับสำหรับกาบี้เจ้าหนูคนนี้นะครับ ลงไปทั้งหมด6เกมครับซัดไป8ประตูเลยนะกาบี้คือซัดดีมากนะครับ อาจจะแบบว่าไม่ได้ยิงไกลดีนะแต่สำหรับผมว่าเมื่อเราปรับแต่งโค้ชเป็นแบบนี้นะเจ้าตัวหาช่องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะพยายามปรับแต่งโค้ชเป็นแบบนี้นะครับทุกคนให้กาบี้หาพื้นที่ได้ดีมากขึ้นนะครับ เติมเกมรุกให้ดีมากขึ้นนะจะทำให้กาบี้หาพื้นที่จบสกอร์ได้ดีมากๆนะความคล่องตัวการครองบอลถือว่าแจ่มมากครับการไปกับบอลโอเคมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าการจ่ายบอลหรือว่าการ ยิงอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้ดีมากนะโดยเฉพาะการยิงนี่แทบไม่ดีเลยนะครับจังหวะส่องไกลนี่คือเบามากนะครับแล้วก็แทบจะไม่ตรงกรอบนะแต่การแบบว่าเติมเกมหรือว่าอะไรถ้าปรับแต่งก็พอที่จะทำให้กาบี้ร่างนี้แจ่มนะครับสำหรับใครที่ไม่มีนะครับเป็นแฟนบาร์เซโลนาแบบผมก็สามารถแลกมาใช้งานได้ครับรู้สึกไม่เสียดายแน่นอนนะสำหรับการแลกดราก้อนบอล5ดาวนะบอกไว้ก่อนว่าตัวดราก้อนบอล5ดาวมันไม่ใช่ตัวที่จะเอามาเป็นตัวแบบหลักได้ยาวๆขนาดนั้นนะมันก็จะมีตัวใหม่มาทดแทนไปเรื่อยๆนะขนาดแบบ บางคนเปิดได้ยกตัวอย่างมาราโดน่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เอามาใช้นะ แล้วลองมาเปรียบเทียบกับดราก้อนบอล5ดาว บางคนก็ไม่ได้เอามาใช้ระยะยาวนะ เอามาเป็น full team เอามาเล่นอีเวนต์มากกว่านะ ตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8 แล้วกันนะครับ เต็ม 10 นะครับสำหรับ Gavi ร่างนี้ ขาดพวกจบสกอร์นะ แล้วก็ความเร็วที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ hole player มันอาจจะมีความต้องใช้ความเร็วในการวิ่งสอดวิ่งเข้าไปยิง หรือว่าวิ่งเข้าไปเติมไปจ่ายอะไรพวกนี้มากกว่านะ สำหรับ Gavi ร่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ฝากช่องทางการติดต่อด้านล่างเหมือนเดิมครับลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับสามารถเข้าไปกดติดตาม หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนในแพ็คของBack in the Game ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวจะพยายามรีวิวให้ครบทุกตัวนะ แต่ว่าตัว4ดาวอาจจะไม่ได้รีวิวให้นะ พยายามรีวิวตัว 5 ดาวที่คนเอามาใช้งานหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะแลกมาดีหรือเปล่านะ เพราะว่า 4 ดาวส่วนใหญ่ก็แลกมาเล่นอีเวนต์กันนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นทางด้านเมสันเมาส์นะครับเมสันเมาส์เสร็จน่าจะเป็น รีเจมนะครับแล้วก็แทมบี้อับราฮัมแล้วก็ค่อยแซดแกนาบีนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากให้รีวิวตัวไหนก่อนนะครับก็คอมเมนต์กันมาแล้วกัน ใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนเป็นหลักคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวมีเวลาจัดให้อย่างแน่นอนนะตอนนี้ก็พยายาม ทำคลิปให้มันหลายๆแนวนะครับอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มานะครับใครที่ติดตามช่อง TikTok และว่าติดตามในนี้ก็ขอบคุณมากๆใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง TikTok ก็สามารถไปติดตามก็ได้ ใครที่ อยากไปติดตามช่อง TikTok ก็ลิงก์ด้านล่างเข้าไปติดตามกันได้สำหรับวันนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือกิริยาท่าทางอันไหนไม่น่ารักก็ขอโทษขออภัยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ